สวัสดีค่ะ Electronic Pro Design นะคะ วิดีโอนี้นะคะก็จะนำเสนอเครื่องซักผ้าระบบหยอดเหรียญนะคะ ที่ออกแบบโดยบริษัท Electronic Pro Design นะคะ ก็คือตู้ควบคุมด้านข้างอันนี้นะคะเอ่อ เป็นตู้หยอดเหรียญนะคะ ที่ออกแบบวงจรภายในโดยระบบเอ่อโดยบริษัท Electronic Pro Design นะคะ แล้วก็ ตู้หยอดเหรียญของ EPro เนี่ยที่แตกต่างจากของที่อื่นนะคะ ของที่อื่นเนี่ยจะใส่ได้เฉพาะเหรียญสิบใช่ไหมคะ แต่ที่นี่นะคะเราสามารถ เอ่อหยอดได้ทุกเหรียญเลยค่ะ เหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท หรือเหรียญสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ตู้นี้นะคะ เอ่อเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องซักผ้าขนาดยี่สิบบาท แล้วก็ตู้ข้างนะคะ เป็นขนาดสามสิบบาทนะคะ เอ่อเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้คือเราใส่ผ้าแล้วก็ใส่ผงซักฟอกใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นเหรียญอันนี้นะคะ นี้เป็นเหรียญสองบาทนะคะ เออ นี่นะคะ หน้าจอก็จะแสดงว่าใส่ไปแล้วสองบาท ห้าบาท อันนี้คือ ต่อไปเป็นเหรียญสิบนะคะ ก็เป็นสิบห้าบาท โอเค ก็เป็นเหรียญห้านะคะ นี่คือครบยี่สิบบาท โอเคค่ะ เครื่องซักผ้าก็จะทำงานนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ